สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสอนศิลป์สุดสัปดาห์ในวันนี้นำท่านผู้ชมมาชมภาพถ่ายผลงานของ สิบเอ็ด ช่างภาพทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นในนิทรรศการภาพถ่ายชุด see saw seen ครั้งที่สองค่ะโดยเป็นการนำเสนอความหมายและความคิดในแบบร่วมสมัยเพื่อกระตุ้นการตระหนักรู้ในจินตนาการของภาพที่ส่งผ่านออกมาที่นำมาจัดแสดงค่ะ ภาพถ่ายหลายสิบภาพในนิทรรศการ see saw seen ครั้งที่สองเป็นการถ่ายทอดแง่มุมในสถานการณ์รอบตัวในวาระต่างๆทั้งในอดีตปัจจุบันรวมถึงอนาคต ที่ สิบเอ็ด ช่างภาพมองผ่านเลนส์เพื่อนำเสนอความคิดทั้งด้วยวิธีการพื้นฐานของการถ่ายภาพและการตกแต่งภาพด้วยเทคนิคในรูปแบบภาพถ่ายเชิงความคิดแบบร่วมสมัย โดยรัฟโทเทนชาวเยอรมันมุ่งถ่ายทอดให้เห็นถึงความต่างอย่างสุดขั้วของสังคมด้วยการสะท้อนภาพผ่านหญิงสาวเพื่อให้ผู้ชมทอดอารมณ์และเหลียวมองดูกับความจริงที่เกิดขึ้น ขณะที่ภาพเรือนร่างของสตรีก็ถูกหยิบยกมาจัดองค์ประกอบใหม่ในลักษณะเหนือจริงด้วยการทับซ้อนของพื้นผิวอันเกิดจากกระบวนการสร้างภาพถ่ายดิจิตอลผลงานของกนกสุริยสัตย์ ส่วนภาพนี้นิติกรไกรวิเชียรไม่เพียงแต่จะนำเสนอให้เห็นถึงความงามของสถาปัตยกรรมอาคารพักอาศัยในประเทศปูตานดินแดนแห่งภูเขาสูงเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเรียบง่ายที่อาบอยู่ภายในภาพซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดแห่งการดำรงอยู่ของทุกชีวิตอย่างผาสุก สำหรับอนุชัยศรีจรูญผู้ทองนำเสนอภาพสัตว์สตัฟแทนภาพถ่ายที่ยังชีวิตในป่าเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตการณ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ส่วนจิตรกรที่หันมาสร้างสรรค์งานภาพถ่ายอย่างถาวรโกอุดมวิทย์นำเสนอภาพนิ่งด้วยวิดีทัศน์เพื่อสร้างความเคลื่อนไหวแทนความหมายแห่งการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ นอกจากนี้ยังมีภาพถ่ายสะพานมหาดไทยซึ่งเป็นภาพขาวดำผลงานของสุดยอดนักถ่ายภาพผู้ล่วงลับสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ที่ถ่ายทอดความงามแห่งการคัดสรรมุมเพื่อให้ผู้ชมได้กลับมาตระหนักถึงเหตุการณ์แห่งความโศกเศร้าเสียใจกับการเสด็จสวรรคตของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า สำหรับภาพถ่ายนะคะไม่เพียงแต่จะบรรจุด้วยเรื่องราวและเหตุการณ์ในอดีตที่เราไม่สามารถย้อนกลับไปได้เท่านั้นค่ะแต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะกลับบรรจุด้วยเรื่องราวของอนาคตที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในแต่ละภาพนั้นได้ค่ะและนิทรรศการ see saw seen จะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะที่หอศิลป์อเดลค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ